ตกแต่งชุดทุกลำอยู่ที่วัดช่างหม้อ
ครับ
ฝีมือช่างจิ้ม
จ้า
บ้านแหลมเพชรบุรี
นี่
หรือว่าช่างเรือดีจากเมืองขนมหม้อแกงเพชรบุรีซะด้วย
ครับ
ส่วนมานี่สั่งดัน
อ๋อ
เอาละครับพี่น้องเจอกันไม่เจอครับคู่นี้มานี่เจอไม่สีแม่มานี่ถึงแม่แต่ว่าลองน้ำแดงทีมงานของสยามมามี่สั่งดันเจอกับแม่ศรีพัฒนาพรบอกในคู่นี้ก็อาจจะมันแน่นอนครับคือว่าตอนนี้เรือทั้งคู่แล้วก็ระเบิดจะไปพายระเบิดจะพายหัวพายพายเปิดระเบิดระเบิดกลางลำน้ำมนต์ทีนี้ดูสิว่าปลาหมอคางดำจะอยู่ได้หรือไม่ได้
เอาเลยปลาหมอคางดำมึงหนีไปไกลมึงมานี่มึงเป็นปลาร้าแน่นอนแต่ว่าลงน้ำเร็วลงน้ำแดงในน้ำเรือดีหงสยามหงสยามมามีสั่งนั้นก็ต่างคนต่างหนีต่างคนต่างปีจี้กันมาดูว่าเรือดีแม่ศรีพัฒนาพรแม่ศรีพัฒนาพรสีแดงแซงนำมาจ้า
เอาละครับสีแดงแสงนำมาดูสิว่าหงสยามวันนี้จะบินได้สวยหรือไม่ในนามว่าหงสยามมามีสั่งดันบอกว่ามาเจอเรือดีเรือดีไม่ธรรมดาครับเรือแม่ศรีพัฒนาพรแม่ศรีพัฒนาพรมาแล้วคุณจะพายไล่บอลไล่บีแล้วขยี้ตีตื้นมาหงสยามหงสยามแล้วบอลพายไล่บอลมาไล่บอลมาแม่ศรีพัฒนาพรชิกนี้มาแล้วจ้า
เอาเลยดูว่าเรือดีแม่ศรีพัฒนาพรจะทำอะไรจะทำอะไรเรือดีนะหงสยามหงสยามมามีสั่งนั้นก็ต่างคนต่างหนีหงสยามลงน้ำแล้วลงน้ำแล้วยังดีอยู่ยังไม่พอยังหนีแล้ว
เอาหนีได้หนีไปหนีได้ไหมตอนนี้พยายามหงกลางปีกมาแล้วไปหงกลางปีกแล้วตอนนี้เรือลำแดงลำนั้นเป็นหงสยามมาพี่สั่งดันการปีกพยายามแซงหนีขึ้นมาดูว่าทีมงานแม่ศรีพัฒนาพรแม่ศรีพัฒนาพรจะทำได้ไม่ได้ดูว่าตอนนี้หงสยามกำลังปีกแซงไปแล้ว
หงสยามกลางปีกมามาดูว่าช่วงท้ายช่วงท้ายมาแล้วหงสยามหงสยามลงน้ำแดงหงสยามลงน้ำแดงมามีสั่งดันลับปี้มาลับปี้มาว่าแล้วหงสยามพัฒนาพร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 แล้วก็เข้าเส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสอง